สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ตอนที่ สอง นะครับของ Podcast พิเศษครับ RCR ครับสำหรับนักศึกษาปริญญาเอกครับ วันนี้ครับเราอยู่ในโมดูลที่ สอง นะครับ เรียกว่า EP สอง ก็ได้กับ Reproducibility of Research Result นะครับ หรือว่าการความสามารถในการทำซ้ำผลวิจัยนั่นเอง มีคำพูดที่เรามักได้ยินบ่อยๆนะครับว่า standing on the shoulders of giants นะครับหรือว่าการยืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ ซึ่งก็หมายถึงการที่นักวิจัยรุ่นหลังเนี่ยต่อยอดผลงานจากนักวิจัยรุ่นก่อนนั่นเอง แต่ถ้าผลการวิจัยที่ผ่านมาถูกทำซ้ำไม่ได้ครับ irreproducible นะครับรากฐานของความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะสั่นคลอนนั่นเอง ช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับความสนใจเรื่องนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่งานวิจัยเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้คำว่า reproducibility crisis หรือว่าวิกฤตการทำซ้ำเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง ปัญหานี้ครับไม่ได้เกิดแค่สำหรับวงการการแพทย์อย่างเดียวนะครับ แต่รวมไปถึงพฤติกรรมศาสตร์นะครับวิทยาการคอมพิวเตอร์นะแล้วก็สังคมศาสตร์อ๋อแล้วก็มี engineering ด้วยนะครับหรือวิศวกรรมศาสตร์นั่นเอง สื่อมวลชนเองนะครับก็นำเสนอปัญหานี้อย่างต่อเนื่องเลยนะ รายงานตัวอย่างผลการทดลองที่ไม่สามารถทำซ้ำได้ และผลเสียที่เกิดขึ้นมามีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของงบประมาณที่สูญเสียเปล่านะครับแต่ยังอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นในงานวิทยาศาสตร์อีกด้วยนะครับ และสำหรับ learning objective นะครับหรือเป้าประสงค์และวัตถุประสงค์ของการเรียนในโมดูลนี้นะครับเขาต้องการให้เราเนี่ยสามารถอธิบายขอบเขตและผลกระทบของปัญหาของการทำซ้ำไม่ได้นะครับ และก็ระบุปัจจัยครับที่ทำให้เกิด irreproducibilities นะครับ เข้าใจผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ stakeholder ต่างๆนะครับที่ได้รับผลกระทบทั้งโดยตรงกับทางอ้อม อธิบายวิธีการที่เกี่ยวข้องที่ผู้เกี่ยวข้องพยายามแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็เสนอแนวทางป้องกันปัญหา irreproducibilities นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีเรียกว่าเนื้อหาแบบไหนที่จะมาตอบโจทย์ในส่วนของวัตถุประสงค์แบบนี้แล้วกัน ทีนี้มาดู scope ของปัญหาดูครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจปัญหาหรือ scope ของมันเนี่ยมันจะทำให้เราแก้ไขปัญหายากเนาะขอบเขตของปัญหาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ ผลกระทบของปัญหาทำให้เกิดความเชื่อมั่นในงานวิจัยลดลงทำให้ความเชื่อมั่นในวงการวิจัยลดลง หรือว่าสร้างต้นทุนทางเศรษฐกิจที่มหาศาล อันนี้นะครับสิ่งต่างๆเนี่ยเขาล้วนสรุปมาให้ในส่วนนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมสรุปคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสถิติที่น่าสนใจนะครับ อย่างในปี สองพันสอง เนี่ยพยายามทำงานซ้ำของแลนด์มาร์ค ห้าสิบสาม ชิ้นนะครับทำสำเร็จแค่ หก ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันล้มเหลวนั่นเอง หรือว่าของเบเยอร์ครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่ไม่สามารถยืนยันผลได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของงานโหเรียกว่าหลักเลยนะครับของ preclinical เนี่ยแล้วก็ยังมีตั้งแต่ปี สองพันห้า สองพันสิบห้า ที่สามารถมีงานหลายตัวเลยนะครับที่ไม่สามารถทำงานซ้ำได้จริง แล้วเรียกได้ว่ามีแค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำที่ทำงานซ้ำได้จริงนะครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เขาการเรียกว่าประเมินนะครับ หรือว่าเป็นการบอกตอกย้ำว่าเฮ้ยมันไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อวงการเลย แล้วกลายเป็นว่ามันไม่สามารถทำซ้ำได้แล้วไอ้สิ่งที่แสดงผลงานออกมาเนี่ยมันจะเชื่อถือได้หรอนะครับไอ้ cost of reproducibility problem เนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายเนาะที่ประเมินว่าไอ้ preclinic ที่ล้มเหลวในการทำซ้ำตัวเมื่อกี้นะครับความเสียหายเนี่ยรวมๆแล้วสูญเสียกว่า ยี่สิบแปด พันล้านดอลลาร์นะครับต่อปีนะในสหรัฐนะครับ รวมๆกันเนี่ยยี่สิบแปด พันล้าน billion พันล้านนะครับต่อปีในสหรัฐ ก็เรียกว่าเนี่ยมีทั้งส่วนที่ครึ่งๆเลยนะ ส่วนครึ่งหนึ่งที่ทำซ้ำได้ อีกครึ่งหนึ่งที่ทำซ้ำไม่ได้ แต่แน่นอนครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าไอการที่ทำซ้ำไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่ไหมมันจะเกิดจากการที่คนทำซ้ำแล้วไม่เหมือนหรือว่าเขียนบรรยายลงไปไม่ครบ อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูเป็นครั้งๆคราวๆกัน อ่ะทีนี้ก็มาดูในส่วนของ publication retraction นะครับหรือว่าการถอนถอดถอนการตีพิมพ์นะครับทุกบทความครับจริงๆทุกปีเลยนะจะมีบทความที่ถูกถอนราว ห้าร้อยถึงหกร้อย เรื่องจากทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองจุดห้า ล้านบทความนะครับบางกรณีเกิดจาก misconduct นะครับแต่หลายครั้งก็เกิดจากข้อผิดพลาดที่ทำให้ทำซ้ำไม่ได้นั่นเอง และส่งผลต่อทั้งชื่อเสียงของคน research เองก็ตามนะครับสถาบันวิจัยแล้วก็คนตีพิมพ์อีกด้วย นี่แหละครับคือปัญหานะครับทีนี้มาดูในส่วนของ drivers กันบ้างครับหรือว่าปัญหานั่นเอง drivers ก็เหมือนคนขับรถนะนะว่าปัญหาคนหรือสิ่งที่ทำให้เกิดคนที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยคืออะไรนะครับอันแรกเลยครับคือ publication publication bias นะครับหรือว่าวารสารที่นิยมเนี่ยก็มักจะตีพิมพ์เป็นบวกแล้วกัน หรือว่ามี significant result นะครับแล้วก็งานทำซ้ำส่วนใหญ่หรือ replication study เนี่ยมักไม่ได้รับการตีพิมพ์ทำให้วรรณกรรมเนี่ยเรียกว่าถูกบิดเบือน ก็หมายความว่าใครที่ทำซ้ำมักจะตีพิมพ์แต่อะไรใหม่ๆแล้วกัน แต่อะไรที่เกิดจากการ replicate หรือการทำซ้ำเนี่ยมักจะไม่ถูกต่อยอดไปถึงการตีพิมพ์ อาจจะด้วยมันไม่สดใหม่ อาจจะด้วยมันแค่แค่ทำซ้ำไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวยืนยันเลยนะครับว่าไอสิ่งที่มันทำซ้ำได้เนี่ยแปลว่ามันเป็นความจริงไงนะครับทีนี้มาดูอันที่ สอง กันบ้างครับกับ career pressure ครับก็คือในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแรงกดดันจากไม่ว่าจะเป็น tenure นะครับหรือว่า promotion หรือ funding ที่ผลักดันให้ต้องตีพิมพ์ให้มันเร็วมากกว่าที่จะสนใจในส่วนของคุณภาพนั่นเอง และอย่างหนึ่งครับยิ่งมีจำนวนบทความมากนะครับ journal impact สูงเนี่ยโอกาสเลื่อนตำแหน่งก็มากขึ้น งั้นพอมันมี rewarding system มาด้วยเนี่ยก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพลาดท่าครับแล้วเอาจำนวนงานเข้าว่าแทนที่จะโฟกัสที่คุณภาพนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับ productivity pressures ครับก็ทีมวิจัยใหญ่ครับผู้วิจัยรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้รับการดูแลหรือว่าเกิด poor practice นั่นเอง เพราะว่าพอมีกลุ่มงานวิจัยที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ คนก็อาจจะละเลยหรือว่าให้คนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถเพียงพอในการทำวิจัยเนี่ยมาทำในส่วนนั้นทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนั่นเอง และก็อาจจะนำไปสู่การเรียกว่า temptation ทางจริยธรรมด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ต้อง <laughs> น่ากังวลนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ inadequate reporting of methods นะครับหรือว่าวิธีวิจัยรายงานไม่ละเอียดพอ นี่แหละครับที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้เลยนะ ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ลงบันทึกหรือว่าผู้วิจัยเนี่ยไม่ได้ลงบันทึกละเอียดพอ จริงๆมันทำซ้ำได้แหละ แต่เผอิญมันแค่ไม่ละเอียดพอสั้นเกินไปหรือข้ามรายละเอียดสำคัญไป อันนี้ส่งผลให้การ replication เนี่ยทำได้ยากนั่นเอง ข้อต่อมาครับ unrecognized change ครับ หรือว่า method creep การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ระหว่างขั้นตอน เช่นวัสดุอุปกรณ์ที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ การเปลี่ยนแปลงแบบว่าแบบโอเค อันไหนใกล้มือเอามาทำก่อน อันนี้แหละครับ เรียกว่า method creep นั่นเองนะครับ ถัดมาครับกับ sample variation นะครับ หรือว่าเป็นความแตกต่างระหว่างกลุ่มตัวอย่างเดิม กับกลุ่มตัวอย่างที่ทำงานซ้ำ เช่นเซลล์มันเป็น cell line เป็นเพศ เป็นอายุ เป็นสภาพวัฒนธรรม หรืออถ้าเป็นในสายวิศวะก็อาจจะเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรือค่าไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปก็นับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น sample variation ที่พลาดไม่ได้เลย นี่เลยครับ นี่เขาก็มีเป็นอินโฟกราฟิกเนาะมาให้ดูด้วยนะครับ อ่าเลยครับ เป็น equipment variation นี่เลยความแตกต่างของอุปกรณ์แบรนด์ หรือว่าการ calibrate นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแน่นอน Data Management errors ครับ การบันทึกผิดพลาด mislabeling นะครับ หรือว่าการลงบันทึกที่ผิดพลาดนั่นเอง แล้วก็ coding errors นะครับ ซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ยิ่งในยุคที่เราไม่ได้โค้ดด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรก็อาจจะโยนเข้า เอ ไอ ไปหมดเลยนะครับทำให้อาจจะพลาดในการลืมเช็ค และทำให้ Data เนี่ยถูกเรียกว่าผิดเบือนผิดพลาดได้นะครับ low statistical power นะครับ หรือว่า statistical power หรือตัวอย่างน้อยเกินไปครับ บางทีจริงๆแล้วข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าเราหยิบยกข้อมูลที่เป็นผลบวกกับเราเนี่ย หรือว่าเป็น false positive เนี่ยออกมา หรือบางทีก็เป็น false negative ด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ว่าเราเป็นแบบไหนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นในส่วนของตัวบุคคลแล้วนะ researcher bias ครับลำเอียงโดยไม่รู้ตัว เช่น มีคำพูดที่ชี้นำ misleading นะ มีการเลือกใช้ข้อมูลหรือว่าการ p-hacking ต่างๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่เราอาจจะต้อง aware ตัวเองไว้เสมอในการทำงานวิจัยนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ research misconduct นะครับ หรือว่า detrimental practices นะครับ ก็อาจจะมีการโหอันนี้ก็อาจจะไม่ได้กล่าวหาใครนะครับ แต่ก็อาจจะมีการ fabrication omission หรือว่า hacking ต่างๆนะครับ หรือว่าเรียกว่าหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่า result มันเป็นยังไง แต่เราก็พยายามไปเปลี่ยนแปลงมัน เพราะว่าอยากให้อยากให้มันเสร็จเสร็จไป อันนี้เป็นข้อที่น่า concern นะครับ และอ่ะสุดท้ายแล้วครับ statistical analysis complication นะครับ หรือว่าการที่เราใช้ big data นี่แหละ แล้วก็มี error ของ inflation นะครับ เกิดขึ้นมี p-hacking เหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ data dragging นะครับ ซึ่งเป็น type วัน type ทู error ก็ขึ้นอยู่กับว่ากรณีของการค้นหาต่างๆ หรือว่ากรณีของการใช้เนี่ย type วันเนี่ย หรือว่า false positive ครับ ก็คือผลเนี่ยมีนัยสำคัญนะ แต่จริงๆ ไม่ affect นะครับ ค่าควบคุมอัลฟาเช่น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หมายถึงยอมรับความเสี่ยงผิดพลาดสูงสุดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ว่าจะเผลอประกาศผลว่ามีทั้งทั้งที่จริงๆ ไม่มีนั่นเอง นึกถึงผลบวกหลอกก็ได้ครับ ในชุดตรวจโรคที่บอกว่าติดเชื้อทั้งที่จริงไม่ติดนะครับ หรือว่า type สองเนี่ยก็เป็น false negative นะครับ คือไม่พบผลมีนัย แต่จริงๆมี effect ครับ ค่าควบคุมก็คือเบต้านะครับ และ power ก็คือหนึ่งลบเบต้านั่นแหละ คือความสามารถของการทดลองครับในการจับ effect จริง เหมือนผลลบหลอกในชุดตรวจโรคเหมือนกัน บอกว่าไม่ติดเชื้อแต่จริงๆติดนะครับ อันนี้ก็คือ type วัน type ทู ที่อาจจะให้ aware กันไว้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับกับ inflation of error rate นะครับว่าทำไมการทดลองซ้ำหลายๆครั้งหลายๆ ครั้งถึงเจอมีนัยง่ายขึ้นนะครับ ถึงเจอมีแบบเรียกว่าเจอสิ่งที่ผิดพลาดแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าทดสอบหลายครั้งเนี่ยมันเพิ่มโอกาสให้ type วันเนี่ยหรือตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า การทดลองที่ alpha ศูนย์จุดศูนย์ห้า มีโอกาส จ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย หนึ่ง ผลเนี่ยที่ตัว possibility จะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางที่ไม่มี effect จริงๆ อันนี้ก็อาจจะต้องดูนะครับว่าจริงๆแล้วขั้นตอนการทำเนี่ยอาจจะอ่านตัวนี้ได้เลยนะ แล้วเอามาเทียบใส่ไว้ในผลงานวิจัยก็ได้ จะได้รู้ว่าไอ้ผลงานที่เราทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันเหมือนการทำเหมืองข้อมูลแหละ hypothesis free data mining นะครับทำได้แค่ทำได้แค่ต้องแบบเขียนให้ชัดว่ามันมาจากไหนตอนสำรวจถ้าเป็นไปได้เนี่ยยืนยันซ้ำบนข้อมูลก่อนสรุปด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งอ๋อเมื่อกี้มีส่วนหนึ่งเนาะที่อาจจะพลาดตกไปไม่ได้อธิบายไปนะครับ ก็คือพวก p-hacking กับ HARKing นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการเรียกว่า p-hacking เนี่ยมันคือการที่เราค้นพบสิ่งที่มีในนะเพื่อนำเสนอโดยลองตัดข้อมูล ลองแปลงตัวแปร เรียกว่าแบ่งกลุ่มซ้ำๆโดยไม่บอกมีเรียกว่า Type วันเนี่ยมีความเสี่ยงให้เกิด Type วันสูง ส่วนอีกอันนึงคือ HARKing นะครับก็ตั้งสมมติฐานย้อนหลังให้เข้ากับผลงานที่ได้ อันนี้คือเหมือนแบบ hack แบบ hark <laughs> ก็คือ hack ก็คือเราพยายามแก้ไขมันเนาะแต่ว่าเราเราเห็นผลลัพธ์แล้ว แล้วเราพยายามไป HARKing มันก็คือไปไปแก้ hypothesis ตอนแรกเพื่อเข้าผลที่ได้ อันนี้เนี่ยแหละครับก็คือ hypothesizing after result are known นะครับหรือว่าสร้างอคตินั่นเอง ต่อเพราะฉะนั้นเราต้องระบุให้ชัดครับว่างานเนี่ยเป็นสมมติฐานล่วงหน้า หรือว่าสำรวจแล้วค้นพบต่างกันนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนแนวทางการศึกษาวิเคราะห์ล่วงหน้าด้วย pre-registration เพื่อเผยแพร่โปรโตคอลให้ชัดเจนนะครับ อาจจะมีการทำรายงานวิเคราะห์หลัก แล้วก็ผลลัพธ์ที่เป็นลบหรือไม่สำคัญที่เกี่ยวข้องด้วยนะ เพื่อจะได้ป้องกัน bias แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าทำให้คนอ่านแล้วกันเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราตีพิมพ์ออกมาเออมัน make sense นะ เราไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวหรือทุกอย่างไม่ได้ success ไปหมดนะครับ ทีนี้มาส่วนดูของค่าของ regression of the mean ว่าทำไมค่าที่สุดโต่งเนี่ยมักกลับมาใกล้ค่าเฉลี่ยแบบนี้นะครับอ่าคนที่เลือกกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่แย่ที่สุดมาทดลองแล้วกันโดยไม่มีกลุ่มควบคุมเนี่ยมักจะดีขึ้นเพราะเราเลือกสิ่งที่แย่ที่สุดไงใช่ไหมมันก็เลยแบบโอ้โหดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่จริงๆแล้วในงานวิจัยเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะทำแบบนั้นนะเราอาจจะควรเลือกกลุ่มที่เราโฟกัสจริงๆนะครับมองง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับการวัดความดันกลุ่มที่เรียกว่าสูงที่สุด ห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้สัปดาห์หน้าวัดใหม่ ส่วนใหญ่จะลดลง แม้ไม่ได้รักษาเพราะส่วนใหญ่สูงเกินจริงตั้งแต่วันนี้อยู่แล้วไง พออาทิตย์หน้าวัดมามันก็เลยลดลงนะครับเนี่ยมันเกิดจากความผันผวนที่หายไปโดยธรรมชาติเองนะครับซึ่งวิธีการลดผลกระทบแบบนี้นะครับก็อาจจะใช้กลุ่มควบแน่นแบบสุ่มครับหรือการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงระหว่างกลุ่ม difference กับ indifference นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหรือหรือวิธีนี้ครับ ANCOVA นะครับ A N C O V A นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีควบคุมพื้นฐาน วัดซ้ำหลาย ๆ ครั้งก็แก้ได้นะครับหรือกำหนดตัวชี้วัดก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อเลือกผลลัพธ์แล้วก็การการความย้อนแย้งหรือการ bias ทีหลังได้เหมือนกัน ทีนี้โยงกลับมาที่งานวิจัยของปี สองพันห้า ที่เราดูกันตอนแรกเนาะจริงๆแล้วยิ่งขนาดตัวอย่างเล็กเนี่ยเอฟเฟกเล็กเนี่ยโอกาสเกิด type วันก็ยิ่งสูงขึ้นเพราะมันมีความผิดพลาดมากขึ้นใช่ไหมครับอย่างเคสไหนที่อาจจะมีโอกาสเล็กๆน้อยเกินไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ผลกระทบเนี่ยดูน่าตื่นเต้นมากขึ้น แต่จริงๆแล้วพอมาทำซ้ำเนี่ยอาจจะได้ผลที่ต่างกันไปนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของ Case study ก็อย่าลืมนะครับว่าเขามีให้ สอง ตัวนะย้ำเรื่อง case study แล้วกันก็ <coughs> อาจจะอยากให้ไปอ่านกันนิดนึงนะครับเรียนเรื่องของวิธีการออกแบบรายงานการควบคุมตัวแปรให้ทำซ้ำได้ อีกอย่างหนึ่งของ behavioral นะครับหรือพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นเน้นตัวแปรแทรกซ้อนครับเรื่องอายุเพศแล้วก็เวลาวัฒนธรรม อันนี้สามารถไปอ่านกันได้ครับ <coughs> ทีนี้ถัดมาครับในส่วนของ reproductive ทีนี้ถัดมาครับ ทีนี้ถัดมาครับในส่วนของ reproducibility initiative นะครับหรือว่า ลองอาจจะสรุปเป็นแค่ข้อสั้นๆนะครับ the need of immediate action อาจจะสรุปเป็นข้อสั้นๆนะครับ the need of immediate action นะครับก็มองว่า <coughs> ความสับสนของสถานะเนี่ยการศึกษาเดียวเนี่ยต้องเร่งสร้างวัฒนธรรมที่ทำซ้ำนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถใช้งานวิจัยเดียวในการตอบทุกอย่างได้เนาะเราต้องมีการทำซ้ำมันเพื่อให้มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่เปลี่ยนก็ดีเหมือนกันหรือเสริมอะไรบางอย่างเพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ไม่ใช่แค่การทำซ้ำอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้มันโปร่งใสครับนี่ National Institute of Health นะครับหรือ เอ็น ไอ เอช เนี่ยก็บอกเขาเรามานะครับเรื่องอุปกรณ์ที่ทำหรือแนวทางในการทำเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการทำซ้ำที่ผิดพลาดขึ้นมันก็จะมี guidelines นะครับที่เราสามารถกดเข้าไปเช็คกันได้นะครับออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับก็ถือว่ามีแนวทางปฏิบัติมาให้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งครับคือ professional organization ครับมาตรฐานนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็น cell line ก็ได้นะครับอบรมแนวปฏิบัติของแต่ละที่ ซึ่งผมเชื่อว่าในแต่ละมหาวิทยาลัยในแต่ละ งานวิจัยเนี่ยก็มีศูนย์วิจัยนะครับก็มีเรียกว่า guideline ของตัวเองอยู่แล้ว ก็อย่าลืมเข้าร่วมอบรมให้เรียบร้อยด้วยนะครับเหมือนที่เรามาร่วมอบรมในครั้งนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางนะครับ Journal Policy Changes ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนทุกวันนี้นะถ้าเราเล่น TikTok ใช่ไหมกฎแทบจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วทำไมงานวิจัยเราจะต้องค้างเป็นปีๆด้วยนะครับ Journal ที่เขารับตีพิมพ์เนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ registration report หรือภาคผนวกออนไลน์วิดีโอ เรียกว่ามีการรีวิวเข้มเรื่องการออกแบบแล้วก็สถิติแล้วกัน ก็อาจจะออกมาช่วยเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้นี่เองนะครับในส่วนของ individual researchers and research team นะครับ ก็มองว่าเป็นการอบรม design randomization blinding หรือว่าการตรวจโค้ด สอนวิธีการ replication อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งในยุคที่งานวิจัยทุกวันนี้มันค่อนข้างจะบอกว่าทำง่ายก็ไม่เชิง แต่อาจจะต้องบอกว่ามันมี misleading ได้ง่ายแล้วกัน หรือมี point ที่ทำให้เราเนี่ย distract ได้ง่ายนะครับในการทำงานวิจัยเราอาจจะเลือกทางที่ง่ายกว่าด้วยการโยนเข้า เอ ไอ ไปจบเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพลาดนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ research organization กันบ้าง อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลย เพราะเราพูดถึง rewarding system เมื่อกี้ใช่ไหม ปรับเกณฑ์ tenure นะครับ หรือ promotion ให้คุ้มค่า หรือว่าให้สอดคล้องกับการทำวิจัยจริงๆนะครับ หรือ replicability นะครับ หรือ mentoring เนี่ย ทุน replication เนี่ย อันนี้ก็ควรจะมีให้เหมาะสมด้วยนะครับ และก็ data repository นะครับ หรือว่าการเปิดข้อมูลโค้ดให้ตรวจสอบได้อิสระ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง point หนึ่งครับ ที่ทำให้ คนต่างๆ แล้วกันหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ตรวจสอบนะครับสามารถมาเช็คได้ อันนี้ก็สามารถมาดูchecklist เพิ่มเติมกันได้นะครับของ Equator นะครับในการใช้รายงานการตรวจสอบเพื่อคุณภาพและความโปร่งใสครับผมทีนี้สรุปโดยรวมคืออะไรครับคือจริงๆปัญหาการทำซ้ำเนี่ยไม่ได้มีแค่ในสาขาใดสาขาหนึ่งนะครับมันมีแทบทุกสาขาเลยครับโดยเฉพาะสาขาที่มี Big Data หรือว่าความเสี่ยงของ Error Inflation เนี่ยเป็นสาขาที่เจอบ่อยนะครับ แล้วก็สาเหตุหลากหลายครับ ตั้งแต่ publication researcher bias design วิธีอ่อน หรือว่าแบบมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องหรือทำซ้ำได้จดจดกระบวนการไม่ดี แรงกดดันทางอาชีพ และอยากจะผลักดันตัวเองให้ในสายงานที่ดี ทั้งหมดล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดได้เลยนะครับ แล้วก็การแก้เนี่ยทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันครับ ทั้งนักวิจัยสถาบันวารสารสมาคม หรือว่าผู้ให้ทุน หรือจริงๆคนที่เป็นผู้อ่านเองเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์feedback ด้วยนะว่าสิ่งที่เราอ่านเอ๊ะจริง ๆ แล้วเรามีความเห็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เครื่องมือสำคัญเลยครับ ก็คือ power analysis นะครับ pre-registration ครับ replication validation เปิดข้อมูลโค้ดนะครับ ให้เราสามารถตรวจสอบกันได้ freely แล้วก็มาตรฐานรายงานวิธีการอย่างเป็นแบบแผนครับ ส่วนที่เหลือก็เป็น reference นะครับ ก็สามารถมาลองมาดูเพิ่มเติมกันได้ หรือเอาไปแปะกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี ที่ สอง หรือโมดูลที่ สอง นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับการทำซ้ำนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะจริง ๆ ก็ เรียกว่าเป็นโจทย์แล้วเนาะว่าเอ้ยเราจริง ๆ เราต้องไม่ทำซ้ำนะ เราจะไปทำซ้ำคนอื่นแล้วจะเป็นงานวิจัยของเราเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้ยินสิ่งนี้มานะครับแต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้ความสามารถในการทำซ้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่การที่เราทำวิจัยที่มันใหม่ ๆ ออกมาเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ด้วยนะครับ ว่าคนที่เขาทำซ้ำเนี่ยเขาจะได้ออกมาแบบเดิมไหมนะครับก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดครับสำหรับโมดูล สอง และพบกันใหม่ในโมดูลถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ